สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ล็อกกิก ล็อกกิกเพิ่นว่าสิมาอัปเดตของมาดามว่าซั่นช่องมาดามบ่ได้เปิดเด้อค่ะเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ ฝากแชร์ไปหาทางช่องมาดามคำนวณ Channel เนี่ย เอฟ ซี ทางนั้นเพิ่นสิได้เข้ามาเบิ่งทางช่องล็อกกิ๊กพารวย พิมพ์คำว่า ล็อกกิ๊กพารวย ก็จะเห็นดารามาดามอยู่ช่องนี้เนาะเพราะว่ามาดามทำงานยังบ่ได้จ้ะแต่ว่ามาอัปเดตโอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องสิได้ยินเสียงแจ้วๆแล้วอีกไม่ช้า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ออกจากโรงพยาบาลวันใดเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ หมอบ่ทำงานย่านแม่นวันจันทร์ แต่ถ้าอยู่ดีสำบาย กะบ่แน่วันเสาร์วันอาทิตย์ อาจจะลงแนวทางฮานอยลาวสามัคคีลาวสตาร์ทางช่องมาดามคำนวณสอง ถ้าผู้ใดอยู่ช่องนี้ยังบ่ทันได้ติดตามมาดามคำนวณสองให้พิมพ์เข้ามามาดามคำนวณสองจะมีลาวสตาร์ฮานอย แล้วก็ลาวสามัคคีรูดสามลาวมีทุกวันสายขยันให้ไปทางมาดามคำนวณสองเอามาอัปเดตเรื่องเจ้าของได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แล้วถ้าใครอยากดู ลาวพัฒนารัฐบาลไทยให้ไปทางช่องมาดามคำนวณ Channel พิมพ์คำว่ามาดามคำนวณ Channel ก็จะเห็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนา แต่ว่าในกลุ่มมาดามลงคลิปว่าได้สองสามหมื่นมาดามก็ลงให้ในกลุ่มเด้อค่ะเด้ออาการ ที่ว่าเดินบ่ได้ โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องและกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ยังเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจที่ถามข่าวมาย่างได้แล้วพ่อแม่พี่น้องสิได้อีดอกผัวใหม่
อัปเดตอีกแล้ว
<laughs> อัปเดตเรื่องผัวใหม่อีกแล้วสิได้อีดอกขายกได้แน่แล้วแล้วย่างได้แล้วค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆวันนี้ล็อกจิกเพิ่นสิมาเอาอัน
อ่าแนวทางเด่น
เอาอะไรคะ
อ่า เด่นหลักอ่าเด่นประจำวัน
เลขเด่นประจำวัน
เอฟ ซี เพิ่นถามหา
อ่าเลขเด่นประจำวันจะเอามาลงทางช่องเอ่อเอฟ
ทางช่องมาดามนั่นล่ะ แม่น
ซี เอ้ย ล็อกจิกเพิ่นเลยอยากได้ ว่า
เอามาเพื่อทางช่องล็อกกี้ความล่ะเพื่อไผ
จ้าว่า เอฟ ซี ถามหาเพราะว่ามาดามบ่ได้ลง
แม่นมักหลักสิบหลักหน่วย เด่นหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็เด่นประจำวันเนาะของมาดาม
ใช่ ค่ะแล้วก็รวมมีเด่นเด่นเน้นหลักหน่วยก่อนสามตัว
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีเด่นหลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็จับคู่ให้พร้อมไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ รอติดตามบ่ได้รอดอกค่ะ เดี๋ยวล็อกกี้เพิ่นลงให้แล้วแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่
โอเคจ้ะ
หนึ่งเป็นห่วงสองให้กำลังใจที่คอมเมนต์เข้ามา อยากเห็นดารามาดามสวยไหมคะ สวยไหมคะ
<laughs> ให้เดินไวๆเดินไวๆ เอฟ ซีรอคอยกัน
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับมาดามไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าอัปเดตอาการของมาดามเพิ่นกะไคแน่แล้วสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นถามหาเนาะแล้วก็ในคลิปนี้เนาะก็จะมีแนวทางของบ่าวไทบ้านค่ะ ของบ่าวไทบ้านเด่นเจ็ดเซียน เด่นเก้าเซียน แล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนเนาะแล้วก็จะมีแนวทางของมาดามคำนวณที่เป็นเลขประจำวันเนาะ อันนี้จะเป็นบ่าวไทบ้านเนาะค่ะ แนวทางในคลิปนี้ แล้วก็เด่นเจ็ดเซียน เด่นเก้าเซียน แล้วก็ของเด่นเดินดีรวมเซียนเนาะแล้วก็แนวทาง เอ่อ ของเลขเด่นประจำวันสำหรับเด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยของมาดามคำนวณ แล้วก็สิมี เลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วยเนาะ เน้นหลักหน่วยสิมีอยู่สองแนวทางเนาะสำหรับของมาดามคำนวณสำหรับ เอฟ ซี ของมาดามที่เพิ่นติดตามเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องของเรากิ๊กเพื่อเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางผู้ใดอยาก เพื่อผู้ใดโชคหมานเนาะเพราะว่าเด่นหลักสิบของมาดามเพิ่นกะ เดินดีอยู่ เดินดี แอดอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้แต่ว่าอ่ะเอาของมาดามนี่ล่ะเนาะ เพื่อได้โชคได้ลาภได้มานำกันมื้อนี้สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ แล้วก็จะมีเอาแนวทางเลขห้องเนาะห้องมาดามคำนวณเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้เนาะ ห้องมาดามคำนวณ ที่เป็นเข้าพักเนาะลาววันลาววันพุธนั่นก็ออกไปแล้ว ตรงกันเลยกับเลขอันสองห้าห้าสองเนาะของวันพุธที่ผ่านมา เป็นเลขสี่ตัวนี่อ่ะลองเบิ่งเพื่อไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะ เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของบ่าวไทบ้านกันตอนเนาะก่อนเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของบ่าวไทบ้านคืนวันพุธที่ผ่านมา คืนวันพุธที่ผ่านมาเนาะข่าวตัวเด่นค่ะ เด่นที่ห้าเนาะค่ะ สองตัวหลุดไป สองตัวหลุดไปไม่เข้าเนาะตามไม่และไปต่อค่ะของบ่าวไทบ้าน แนวทางต่องวด ลาวพัฒนา ต่องวดเนาะของบ่าวไทบ้านสำหรับ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่ศูนย์กับห้าค่ะ เด่นที่ศูนย์กับห้าสองตัวให้ที่ศูนย์สี่ศูนย์หก สี่หก ห้าสี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์ห้าค่ะ เน้นที่ศูนย์หกเนาะเป็นหลัก แต่ว่าเพิ่นเด่นศูนย์กับห้าเด้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเน้นเด่นที่ศูนย์หกเนาะ ถ้าผู้ใดมักชอบจัดไปค่ะหรือแนวทาง อาจจะจับคู่เอาก็ได้เนาะหรือจะมักศูนย์ห้าตัวเด่น ก็บ่ว่ากันเนาะไปตามต่อค่ะของบ่าวไทยบ้านนะมันมาในเฮงมึกปังเลขเด่นเพิ่นกะ ยังไม่หลุดเนาะถือว่าเดินดีกับตัวเลขแนวทางของบ่าวไทยบ้าน มาต่อที่ของเด่นเจ็ดเซียนเนาะงวดวันพุธที่ผ่านมาหลุดไปเนาะค่ะบ่เข้าเด่นแปดรองสามหกเจ็ดหลุดไป จับคู่ชนให้ที่หกสองหลายกว่าหมู่เนาะมาออกสองห้าแนวทางของเด่นเจ็ดเซียน ตามต่อค่ะมื้อนี้สองทุ่มครึ่งลุ้นกันสำหรับเด่นเจ็ดเซียน เลขเด่นวันนี้เด่นที่สองค่ะ เด่นที่สองเลขรองรองที่สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ดรองเนาะตัวรองจับคู่ชนที่สองศูนย์และสองหนึ่งเลขชนกันบ่หลายเนาะค่ะสำหรับเจ็ดเซียน มีแค่สองหาง แต่ถ้าผู้ใดอยากจับวิน จับวินเลขเด่นกับเลขรองลองเบิ่งเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดจัดไปกับตัวเลขแนวทางของเด่นเจ็ดเซียน เด่นสองเนาะค่ะของเด่นเจ็ดเซียนเด่นสองแล้วก็ของเก้าเซียน คืนวันพุธที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นที่ห้าค่ะ เด่นที่ห้ารองที่สี่บ่มาเนาะมาแต่เด่นห้าจับคู่ชนกับบ่มาคือกันค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะคู่ชนไม่มามาเบิ่งมือนี้มาแรงลุ้นกันสำหรับลาวพัฒนาของเด่นเก้าเซียนต่องวดค่ะ เลขเด่นเด่นที่สองกับเก้าค่ะงวดนี้เด่นสองกับเก้าเนาะมาชนกัน เลขเด่นชนกัน จับคู่ชนที่สองเจ็ดสองเก้าเก้าห้าแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เด่นสองกับเก้าเด่นสองกับเก้าของเด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนกับเด่นสองคือกันวันนี้เด่นที่สองแคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเด่นเก้าเซียน สรุปเด่นเดินดีรวมเซียนงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นห้าค่ะ เด่นห้าตัวเดียวเนาะเด่นสี่ตัวเข้ามาหนึ่งตัว จับคู่ชนบ่เข้าจับคู่ชนไม่มาและก็ไม่มีมาแต่หาแต่ว่าสองบ่มาให้เนาะตามต่อค่ะคืนนี้ตามต่อคืนนี้ค่ะสำหรับสรุปเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนัก เด่นที่หกสามสองแล้วก็เจ็ดค่ะ เด่นที่หกสามสองแล้วก็เจ็ดจับคู่ชนที่สามหกหกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสามสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งค่ะเลขคู่ชนวันนี้มีเจ็ดคู่เนาะที่แอดแอดคัดให้แล้วกันแอดแอดคัดให้หรือถ้ามันหลายหาง เอฟ ซี อยากวินเหมือนกันเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นนักคำนวณก็ถือว่านักคำนวณอันดับหนึ่งคือกันเนาะ เอฟ ซี เก่งกว่าคนให้แนวทางอยู่เพราะว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็จับเลขเด่นเลขชนมามาเนาะเฮาก็แค่เป็นสะพานให้เป็นแนวทางเนาะค่ะทุกๆเซียน กราบขอบคุณขอบคุณทุกๆเซียนด้วยแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามอ่ามาที่นี่มาตามต่อที่เด่นของ เด่นเลขเด่นประจำวันของมาดามเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะ เรียงให้เนาะเรียงกระดานให้ด้วยแคปหน้าจอ เด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันของมาดามคำนวณสำหรับลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วยของมาดาม เน้นหลักหน่วยเนาะ เน้นเน้นหลักหน่วยที่ห้าสี่แล้วก็สามเป็นว่าสามตัวนี้ต้องมาให้เห็นหนึ่ง ตัวถึงสองตัวเนาะ แอดอาจจะบ่ได้เอาข้อมูลเก่ามาให้เบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบางทีอันหางเที่ยเรียบเรียบเรียง เรียบเรียงบ่ทันอันที่บ่ทันก็ฟ้าวลงเนาะอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นอ่าสำหรับคนใหม่เนาะอาจจะบ่ได้เห็นประวัติไปเบิ่งทางช่องมาดามก็ได้ว่าเพิ่นเข้าแล้วจักงวดจักงวด แต่ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จากทางช่องของมาดามก็เพิ่นก็สิรอคอยอยู่เนาะอ่าในคลิปนี้แอดลงให้ เด่นประจำวันเน้นหลักหน่วยค่ะ เน้นหลักหน่วยที่ห้า สี่แล้วก็สาม อ่ะแคปหน้าจอเนาะ มาต่อที่ของมาดามเหมือนเดิมค่ะเลขเด่นประจำวัน เด่นหลักสิบ เด่นหลักสิบสิมีเก้าสองแล้วก็ห้าค่ะ เด่นหลักหน่วยจะมีสามสี่แล้วก็ห้าเนาะอันนี้จะเป็นซ้ำว่าสุดสรุปเพิ่นละเนาะเด่นหลักสิบ เก้าสองห้าเด่นหลักหน่วยสามสี่ห้า ที่นี่เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะจับคู่วินให้ที่มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าสองสามสองสี่สองห้า ห้าสามห้าสี่แล้วก็ห้าห้าค่ะชอบมาจัดไปค่ะแคปหน้าจอเนาะ เด่นหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็มีเด่นเน้นหลักหน่วย ใครอยากจับวินเอาเฉพาะหลักหน่วย หรืออยากได้หลักสิบ หรือ มักจับคู่ ที่มาดามเพิ่นจับคู่ให้เนาะวินแคปหน้าจอค่ะ สำหรับ เด่นหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็เน้น เน้นที่หลักหน่วยเนาะ แคปหน้าจอกันแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะค่ะเด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียนแล้วก็รวมเซียน ทุกสำนักสำหรับเลขเด่นเดินดีเนาะค่ะ คืนนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีมีชัยเนาะสองทุ่มครึ่ง ลุ้นกันเฮงๆปังๆมืออื่นต่อด้วยรัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยวแอดจะลงให้ทั้งช่องของเซียนหนุ่มเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามให้เด้อค่ะโดนๆแอดจังได้ลงเทื่อนึงเพิ่งจะลงไปได้สองคลิปนึงมั้งยังลงมาได้หมดอยู่ เดี๋ยวคืนนี้กะมื้อนี้กะสิทยอยลงรัฐบาลไทยให้อ่ามื้อนี้ขอให้มาในเฮงให้ปังค่ะ แนวทางลาวพัฒนาปังๆเฮงๆเด้อค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ